น้องไปเอาบาตรอยู่นู่น บาตรที่นี่ก็ได้ บาตรที่นี่เอาน้ำใส่ในบาตรนะ บาตรอยู่บนนั้นตั้งกุฏิ อันนี้เป็นพิธีกรรมผู้ที่เข้าเข็มทองคะนองฤทธิ์ได้7 เล่ม ก็จะมีเทียนธูปเทียนนี่หมายถึงว่าธูปเทียนของครูอาจารย์ให้ไปสักการะกราบไหว้ที่บ้าน เป็นครูบาเจ้าตนเองจะได้ปกปักรักษาจับนี่ เอาขวดไม้อีกขวดไม้ เอามาขวดไม้เองเลย ก้มลง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัส โตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังบรรจุอธิตามิธัมมังบรรจุอธิตามิสังฆังบรรจุอธิตามิสหัตติทานังอธิตามิตินาสกตาราสติหังจโต โลเทโรทินังปีสัมจจาโรปุสสะปุภาลาชโนอามาลากะปิสุสนุติภาสัมดีตาเทปะพะนามานะอะนกนกะนามากะอังอมบังบังมหาบังบังให้จะบังทางนอกและทางในทางบังทางหมากหัวใจและแสอ่อนบังตาตวงเกาก็บังทางสาวตรงหน่อยบังทางเขาอยู่เฮียบังทางเมียเจ้าอยู่ในห้องบังทางพี่และน้องเจ้าอยู่ทางเจ้ามุตันมาบังตนจะเดืออากาศสังแก้วเขียวมาบังจะเดือจันตะขาบก็บังตนจะเดือผมจะบนหัวเจ้าก็เด่นเส้นขอให้บังตนจะเดือสับบังบังอมกระเกี่ยวตัวมังกุลแก้วมุนกันต้นเขาว่ากูดี มีฤทธิ์ที่แก่กล้ากับยาเป็นปลาพระยานาคกาสาอับนันตันบังจึงขอยิงจู่ไม่ไกลมันหักขอยิงบักแรงคายมันสายมันขาดอมตูตว่าอมเกียรติแก้วมาลาตูติยัมปิพุทธังสรนังกาสามิอุตัวนี้ชื่อว่าไก่แก้วปินเมืองใส่กูเหยียบหนูที่มันก้อยไก่แก้วที่อัตตากระบอกแต่ปุ่นไฟคนยิงไก่จะให้มันไหมคนยิงไก่จะให้มันมากุยาเสริมศิลานี่บ่ให้หูไม่แสงออกศิลาให้เกิดมาแต่ผู้ตัวผาผู้ตัว กวาดทุกตัวให้เปื่อยลงกระหน่ำหน้าผากหน้าผากกำกาดนาทิตุปาปมากมาอัปปมาโนพุโตอัปปมาโนปาปมากมาธรรมโมอัปปมาโนปาปมากมาสังโฆมหากรุณิโกนาโทหิตายาสัพปปานิวาริปาปมากมามหากรุณิโกนาโทหิตายาสัพปปานินังกโรมิตกโรมิสัพพะสัพพะโสวิสุทวิมิตัญจสัพพโลกัสมิงวิหารติคัจฉะอามุงหิโอกาเสติสัมพุเทอาอัตนะโมพุทธายานามัทุอิสุสวหะ ว่าตามนะอมสิทธิ์
อมสิทธิ์
อมทง
อมธง
กูบ่ได้ทงอาจ
อะไรครับ
กูไม่ได้ทงอาจ
กูไม่ได้ธงอาจ
กูบ่ได้ประมาทคู่
กูไม่ได้ประมาทคู่
เฮียนน้ำพอ เฮียนน้ำพอ
เหียนนำพอ
ก่อน้ำคู่
ก่อน้ำคู่
ผู้อาบใต้
ผู้อาบใต้
กูบ่ได้อาบเหนือ
กูไม่ได้อาบเหนือ
อมสิทธิ์
อมสิทธิ์
อมทง
อมธง
คงสหับ
อมสหับ
อมสิทธิการ
โอมสิทธิการ
ครูบาอาจารย์ให้แก่กู
ครูบาอาจารย์ให้แก่กู
คู่เข่าและคู่ปลาย คู่เข้าและคู่ปลาย
คู่เข้าและคู่ปลาย
คู่ตายและคู่ยั่ง
คู่ตายและคู่ยัง
อมกูจะพุกให้ลูกตื่น อมกูจักพุกคู่ให้ลูกตื่น
อมกูจะพุกคู่ให้ลุกตื่น
คู่ไปที่อื่น
คู่ไปที่อื่น
ให้ปันมาเมืองสีดา ให้ปันมาเมืองสีดา
ให้ปันมาเมืองสีดา
และเมืองแก้ว
และเมืองแก้ว
เกิดปันมา เกิดปันมา
เกิดปันมา
อมสโหม
โอมสโหม
อมสิทธิการ
โอมสิทธิการ
น้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำเต้าแก้ว น้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำเต้าแก้ว
น้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำเต้าแก้ว
ชื่อว่า เอามาจากเมืองพญาอินทร์
เอามาจากเมืองพญาอินทร์
พญาอินทร์ให้กูศิษย์
พระอินทร์ให้กูสิทธิ์
กูจึงศิษย์
กูจึงสิทธิ์
พญาอินทร์ให้กูท่ง
พญาอินทร์ให้กูธง
กูจึงท่ง
กูจึงธง
อมศิษย์
โอมสิทธิ์
อมท่ง
โอมธง
กูไปท่งอาจ
กูไม่ได้ธงอาจ
กูปฏิประมาทคู่
กูไม่ได้ประมาทคู่
อมสิทธิ
โอมสิทธิ
สัวหม
เสือโหม
โพธิยันตระตะยมังเคเมเกเตโตโตกาดะเตสเนียงหัวเมียงโกกะมออากายันตะเปียโจการันเตเสเตโยกะขะยัตโนยัตนังเปียงกุปออันนังเปเปโตกายันตามานังกะเปียโตนังขนังเปียเตเอเกโจการันตะโสระเตเสเมโจกามังคูเปียโจรัมเปียโจรันตระตะเสเตยันโตปีปุนโมยะจระตะจระเมเมงคูกะเปียโจนมนาเตเตตะตุกายัตนังเปียเปียคูกะมออังคูการันตะยะกังมังกาปรเปเตยันโตเสเตนังคูการะหุตุเมสิยังมา นี่ได้ครบเกือบเล่มผู้ที่มีวิชาเข็มทองคะนองฤทธิ์ให้ไปปกปักรักษาคุ้มครองตัวเองหนึ่งห้ามไม่ประมาทสองไม่ให้หมิ่นประมาทหมิ่นประมาทครูบาอาจารย์ ไม่ให้กินหมาไม่ให้กินงูไม่ให้กินผักสะอมภายใน7 วัน 15 วัน ไม่ให้กินผักปังไม่ให้กินมะน้ำเต้าน้ำเต้าแบบเป็นน้ำแบบเป็นลูกน้ำต้นที่ก่อนขึ้นมาก็เรียกอะไรภาษาไทยน้ำเต้า ไม่ให้กินถ้ากินแล้วก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ ไม้ค้ำกล้วยไม้ค้ำกล้วยเครือกล้วยเขาห้ามลอดถ้าลอดต้องมีคาถาธงถ้าเสกคาถาบทนี้ก็ทำได้บ้านผีตายไม่ให้กินถ้าจะกินก็มีคาถากำกับอีกจึงกินได้มันอย่างนี้นะมันเป็นวิทยายุทธที่ขั้นสุดยอด เข็มทองขนอนบี้เนี่ยถ้าปฏิบัติได้ บางทีเข็มก็จะหลุดลอยหายออกมาเลย วงพองเป็นหนองถ้าคนได้หมิ่นประมาทครูอาจารย์แต่ไม่ใช่วันนี้10 ปี 20 ปี 30 ปีก็ดีถ้าคนไหนหมิ่นประมาทเจงดื้อรั้นนั้นดื้อไปทั่วปฏิพีแล้วไม่รู้จักครูบาอาจารย์นะ ธรรมชาติจะทำลายลงโทษเองนะมันเป็นอย่างนี้นะ จะทดลองดูไหม
ได้ครับ
วิชาเข็มทองนี่เป็นวิชาที่ว่าคม มีดคมที่สุดคือมีดโกน ผ้ามาแล้วกันให้ดูนะ เก็บอันนั้นเก็บไว้เนี่ย เก็บจานออกไม้นะ เอาพุ่มๆหนาๆเลย ดูมันเลย นี่มีดคมมือโกนนะบานนี่โกนหัวให้ดูนะอ้าวถ่ายดิเอา ดู โกน ถ้าถึง7เล่มปุ๊บนี่อ้าวเขาจะเปลี่ยนมีด นี่ ถูกไหม ถ้าโกน7เล่มจะไม่ได้คายผิวหนังเลยต้องปฏิบัติต้องมีคาถาเรียก ต้องมีคาถาปลุกแต่วันออกพรรษาจึงจะให้ได้เพราะมันเข้าพรรษาเอาไปไม่ขังเอาวันออกพรรษาเรียนได้แต่ไม่มีอานุภาพกับวันเข้ามันจะเป็นครู วันพรุ่งนี้วันเดียวออกพรรษาภาวนาออกพรรษาน้องแล้วเอาคาถาปลุกมันจะมีขาคาถาบนอยู่ในวันนี้ปลูกเข็มอย่างนี้ปลูกเข็มชนิดนี้ครับมีขบวนท่าอยู่7เล่มเป็นอย่างเป็นอย่างปลุกนะ อย่างนี้นะ